สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าโรงเรียน ชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราทั้ง สาม คนนะคะก็มาทำคลิปการสอนนะคะของอาจารย์ณรงค์ค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากค่ะ เพราะวันนี้นะคะ อากาศสดชื่นมากค่ะ และโรงเรียนก็ได้ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ บรรยากาศที่นี่เยี่ยมมากค่ะ ว้าว good เลยทีเดียวค่ะ พวกเรานะคะสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มีดิฉันนางสาวมุฮิบะมหามะพนักศึกษา ห้าสอง อี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าสี่ ค่ะ คนที่สองนะคะ นางสาวฟาติมะห์เปาะแต่ค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าสอง อี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ และคนสุดท้ายค่ะ ก็คือคนนี้เอง
นางสาว Na-e-mah Jactae รหัส ห้าสอง อี หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ห้า ค่ะ
ค่ะ
โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอาโอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอาเธอไม่ใช่ดอกไม้หรอกแต่ไม่ใช่
และพวกเราก็ค่ะก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้อาจารย์ได้ดูคลิปวิดีโอของเราค่ะ ว่ามีทักษะและเทคนิคยังไงนะคะ ในการสอนในครั้งนี้ค่ะ